Kohaku Momotaro 22 cm ครับ ปลาตัวนี้เป็นปลาที่มีความเรียบร้อยมากนะฮะ แพทเทิร์นเนี่ยไม่ได้จัดจ้านมากนักนะ เป็นลักษณะของสามตอนนะ แต่ว่าเขามีความเรียบร้อย เห็นนะ ชัดเจน ชิ้นที่หนึ่งผืนที่สองและชิ้นที่สามที่ปิดที่ข้อหาง แล้วผิวพรรณเขาดีฮะ ขาวเนียนสะอาดตามาก ภาพรวมดูดีมากครับ ยี่สิบสอง เซนติเมตร โมโมทาโร่โทไซ น่าเลี้ยงฮะ เรียบร้อยมาก ผิวนี่ขาวขาวมากเลยฮะ คิวะคมสวยงามเลยนะฮะ ขอบสีนะฮะ ไม่มีเลอะเทอะ ไม่มีตำหนิเลยโครงสร้างสมดุลนะฮะ ผิวพรรณดี แดงทั้งสามผืนเนี่ย สม่ำเสมอกันตลอดเลยนะ ยี่สิบสอง เซนติเมตรครับ โมโมทาโร่โคยฟาร์ม ปลาโทไซนะฮะ